สวัสดีครับผม พบผมเช่นเคยนะครับ บอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็จะเอา เขาเรียกปางลีลานะ สวย ปางลีลาองค์ใหญ่หน่อยนะครับ น่าจะประมาณสัก 4 เซน 5 เซน 5 เซนคูณประมาณสัก 10 เซนประมาณนี้นะ ประมาณ 4 หรือ 5 คูณ 10 ประมาณเนี้ย องค์ใหญ่เหมือนกันแต่เป็นปางลีลานะฮะ เก่าๆ เพราะว่าเขาปาดตรงนี้ก็องค์ไหนก็มีปาด นั่นก็หมายถึงว่ากรุทุ่งเศรษฐีนะครับ กรุทุ่งเศรษฐี เพราะแต่ละอันเนี่ยก็ ถ้ามีปาดด้านบนเนี่ยก็จะเป็นกรุทุ่งเศรษฐี แต่ว่าผมเองไม่รู้ว่าชื่อกรุนั่นอะไร แต่เพียงแต่ว่ารู้ว่าอยู่ในฝั่งของทุ่งนะฮะ แล้วก็เนื้อก็สวยมาก พระลักษณะแบบนี้เนี่ย คือถ้าเป็นสมัยก่อนหรือว่ามาถึงสมัยเนี้ย ก็ไม่น่าจะมีใครที่ทำแล้วก็ออกมาขายหรือทำปลอมนะครับ เพราะว่าทำแล้วเนี่ยก็คืออย่างที่ก็รู้อยู่นะ ไม่รู้จะขายใครนะครับ เพราะว่าพระองค์ใหญ่ๆไม่ปกติ แต่คนโบราณเนี่ยเขาจะคล้องกันประมาณองค์ขนาดนี้คนโบราณนะ แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงจะไม่ได้เอามาขึ้นคอกันองค์ขนาดนี้ เพราะว่ามันจะหนักแล้วก็เทอะทะ หรือเขาจะมองว่าเป็นคนโบราณกัน อะไรลักษณะอย่างนั้นนะครับ ก็สวยงามพิมพ์คมชัดนะครับ เนื้อเก่าได้ที่เนื้อกระเบื้องก็เหมือนกับเนื้อดินเผานั่นแหละนะฮะ สวยงาม มีมากัน 4-5 องค์นะครับ ย่อมเยาวันนี้ราคาย่อมเยาไม่ได้เอาสูงอะไร แต่ว่าอันนี้ก็ถ้าพูดถึงการหาก็ไม่ง่าย หายากนะครับ อาจจะหาของใหม่ๆได้เยอะ แต่ของเก่าๆจริงๆแล้วหายากนะครับ ของใหม่ๆเขาทำมาเยอะ แต่ว่าของทำมาเพื่อที่จะจัดเป็นชุดๆๆแล้วก็เอาใส่กรอบใส่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้เป็นที่ระลึก แต่อันนี้เป็นของเก่า <coughs> ที่ได้มาจากกรุจริงๆนะครับ ฝั่งกรุทุ่งนะฮะ ก็มีกันมา 4-5 องค์ ถ้าสนใจ FC ผู้ติดตามแล้วก็ท่านผู้ชมสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ แอดไลน์เข้ามานะฮะ แล้วก็หรือถ้าอยากรู้อยากทราบประวัติแล้วก็โทรคุยกันนะครับ เพราะว่าพระที่จังหวัดกำแพงเพชรค่อนข้างที่เยอะมากๆนะครับ มีหลายพิมพ์หลายแบบนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเนื้อดิน เนื้อชิน เนื้อตะกั่วอะไรพวกนี้นะครับ เยอะจะเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเนื้อตะกั่วก็ถ้าขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็ยังโอเค ยังพอได้อยู่ แต่ถ้าถึงปัจจุบันนี้ผมคิดว่าอาจจะเหลืออาจจะน้อย แต่ถ้าเวลาได้มาก็เวลาจะเปิดไหเปิดอะไรนี่ก็ต้องเจาะลมให้เข้านิดนึงก่อน ถ้าเอาออกมาเลยก็จะเป็นผงเลยนะครับ ก็จะละลายหมดเลยนะฮะ ก็มีกันมา 4-5 องค์นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ